สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวัน เสาร์เอาวันเสาร์นะครับวันเสาร์นะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสำหรับต่างประเทศนะแต่มันก็มาตรงกับบ้านเราวันเสาร์ นะครับว่า อาทิตย์จันทร์หยุด สับสนนะเวลาต่างประเทศนะ ก็ดูไปกันแล้วกันนะครับออกทุกวันทุกวันตี 3นะครับตี 3ของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลงเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับเอามาชมกันเลยนะครับวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันที่ 14 มิถุนายน 2568 หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ เด่น 4 กับ 5 นะครับ 4 กับ 5 นะ 4 กับ 5 นะครับ เก็บไปนะครับ 4 5 7 8 9 0 1 นะครับชุดวินนะ 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4 4 1 1 4 5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 4 4 5 5 1 1 5 นะครับ ไปเน้นที่ 4 7 4 8 4 9 นะ 5 7 5 8 5 9 นะ จดเอาเลยครับให้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ครับโอเคนะครับทันอยู่เนาะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ